สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2565 นะครับ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยเริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ หน้าไพ่คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ คุณจะได้รับโอกาสทางการงานใหม่ๆเข้ามานะ ซึ่งอาจจะมาจากทางไกล หรือมีเรื่องให้ต้องเดินทางเกิดขึ้นบ่อยๆ เกี่ยวกับงานตัวนี้ก็ได้นะครับ โดยไพ่ก็มาเตือนอยู่เหมือนกันนะครับว่าคุณน่ะอาจจะมีความทุ่มเทหักโหมมากเกินไป จนไม่มีเวลามาพักผ่อนที่เหมาะสมพอดีเกิดขึ้นได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำกับมันไปในช่วงนี้ แม้ว่าตอนแรกมันอาจจะดูไม่ง่าย มีอะไรที่ต้องต่อสู้แก้ไขกับมันค่อนข้างเยอะมากอะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณก็จะมีความสำเร็จ และสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อยู่นะครับ และในเรื่องความรักอะคุณกับคนรักจะมีการพูดคุยเจรจา เพื่อหาทางออกจากปัญหาที่เคยมีระหว่างกันในช่วงนี้นะครับ แต่ข้อสรุปเนี่ยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะ ถ้าต่างฝ่ายต่างปิดกั้นไม่เปิดใจกันจริงๆอ่ะ หรือบางคนอาจจะทำตัวยุ่งๆ จนปิดช่องทางในการหันหน้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะมีการตามตื้อ ชนิดที่ว่าหนีออกจากกันไม่พ้นไปง่ายๆเลยนะครับ หน้าไพ่คนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานอ่ะ คุณจะได้รับโอกาสทางการงานเข้ามาแบบลับๆ หรืออาจจะกำลังซุ่มทำงานส่วนตัวอยู่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คุณมีความรู้ และมีความถนัดเชี่ยวชาญกับมันอยู่แล้วนะ โดยงานนี้จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณและครอบครัว หรือทำให้คุณมีความใกล้ชิดกับคนที่บ้านมากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น มันก็จะเข้ามาจากการพูดคุยติดต่อ หรือมีรายได้จากงานบางอย่างเข้ามาในช่วงนี้นะ โดยจะต้องมีความทุ่มเทรับผิดชอบมากขึ้นระดับหนึ่งเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะผ่านกับมันไปง่ายๆนะครับ กับรายได้ตัวนี้เนี่ย แล้วในเรื่องความรักอ่ะ พวกคุณจะอยู่ในบรรยากาศความชื่นมื่นโรแมนติก มีการทุ่มเททำสิ่งดีๆให้แก่กันอยู่นะครับ หรืออาจจะมีความคิดมากกังวลบางอย่างอ่ะ ก็เลยลุกมาทำดีให้แก่กัน เพื่อที่จะรักษาความรักดีๆกันเอาไว้ต่อไปนะ ส่วนคนโสดก็จะพบเจอคนที่ถูกใจ แล้วก็มีการทุ่มเทเดินหน้าสานสัมพันธ์กับเขาคนนั้นอย่างเต็มที่อยู่นะครับ หน้าไพ่คุณวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะมันก็มีความมั่นคงที่ดี และได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะงานอสังหาหรือเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเนี่ย ดูมันจะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษในช่วงนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วในเรื่องการเงินน่ะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภ มีเงินเข้ามาจากคนรักหรือว่าจากคนที่เขามีความชอบพอกับตัวคุณนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณต้องอยู่ในฝ่ายที่เสียเปรียบ ต้องเป็นฝ่ายยอมกับเขานะ หรือไม่ก็คุณอาจจะปฏิเสธกับโชคลาภตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้น หากจะมีปัญหาติดขัดเกิดความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย คุณก็ควรจะมีความอดทน ไม่ใจร้อนด่วนตัดสินใจในการทำอะไรกันลงไปนะครับ ยังไงก็ขอให้เลือกทำในสิ่งที่มันจะรักษาความมั่นคงในครอบครัวกันเอาไว้ก่อนนะ ส่วนคนโสดก็จะเป็นช่วงที่คิดพิจารณาในเรื่องความรักอย่างรอบคอบอยู่นะครับ โดยจะมองเรื่องความเป็นครอบครัวที่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญนะ หน้าไพ่คนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะดูมันจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อหน่ายจากปัญหาความหนักเหนื่อยที่คุณต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขปัญหาในงานที่ทำอยู่นะครับโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลหรือผู้ร่วมงานบางคนเนี่ยที่ดูเขาจะมีความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงมากไปสักหน่อยหนึ่งนะแต่ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้เนี่ยก็ถือว่างานนี้ยังเป็นงานที่ดีและก็มีความมั่นคงอยู่นะครับส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะมีเรื่องให้อยากใช้จ่ายหรืออยากลงทุนทำนู่นทำนี่ค่อนข้างมากอยู่นะโดยไพ่ก็มาแนะนำว่าคุณควรจะห้ามใจตัวเองแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองกับมันเอาไว้ให้มากขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจใช้เงินกับสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็มีความสำคัญจริงๆเอาไว้ก่อนนะและในเรื่องความรัก ดูมันค่อนข้างจะจืดชืดไอ้ความรักใคร่หลงใหลต่างๆเนี่ยมันจะห่างหายไปจากความคิดความรู้สึกของคุณมากพอสมควรเลยนะเพราะว่าคุณจะมีไอเดียแล้วก็มีเป้าหมายทางการงานใหม่ๆที่อยากจะทุ่มเทเวลาไปมุ่งหน้าทำกับมันมากกว่าการอยู่กับคนรักนะครับ ส่วนคนโสดก็จะประมาณว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานประมาณนี้นะครับ หน้าไพ่คนพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะคุณจะมีการตกลงทำสัญญาหรือมีข้อกำหนดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำเข้ามานะครับซึ่งมันน่าจะบีบให้คุณเนี่ยต้องมาอึดอัดลำบากใจหรือมีความฝืนใจเกิดขึ้นมาบ้างอ่ะแต่ก็ขอให้คุณนึกถึงผลประโยชน์และผลตอบแทนที่มันจะตามมาเอาไว้ก่อนนะครับจะได้ทำงานที่มีอยู่ได้อย่างมีความสุขสบายใจมากขึ้นนะแล้วในเรื่องการเงินน่ะมันก็มีความมั่นคงที่ดีโดยมีการติดต่อลงทุนทำสิ่งต่างๆร่วมกับผู้อื่นในช่วงนี้มากขึ้นนะครับถ้าหากว่าคุณเนี่ยคิดพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบและมีความละเอียดถี่ถ้วนมาก่อนแล้วก็มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเรื่องการเงินของคุณได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นมันก็จะมีปัญหาจากการที่คุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยพยายามปิดกั้นตัวเองเหมือนไม่อยากจะติดต่อพูดคุยแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดกับคนรักสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะพยายามเดินหน้าติดต่อสานสัมพันธ์อยู่แค่ไหนก็ตามอ่ะส่วนคนโสดเนี่ยก็จะมีเรื่องราวความรักเกิดขึ้นมาบ้างอยู่เหมือนกันนะแต่จะเป็นลักษณะที่ว่าปรบมือข้างเดียวมากกว่านะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะคุณจะได้รับมอบอำนาจหรือมอบหมายงานบางอย่างที่ให้อิสระในการตัดสินใจจัดการทำกับงานตรงนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับหรือคุณอาจจะไปเริ่มต้นทำโปรเจกต์ส่วนตัวที่ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นมากก็ได้นะส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะพบช่องทางรายได้ที่ดีเข้ามานะครับแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเก็บซ่อนปิดบังเป็นความลับเอาไว้อาจจะเพราะว่ามีคนที่อิจฉาไม่เห็นด้วยหรือไม่ก็มันเป็นสิ่งที่ผิดเป็นอะไรที่ดูสีเทาๆก็ได้นะแล้วไพ่เรื่องความรักเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีความคิดที่เตลิดมีความฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องความรักมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับก็เลยอยากจะควบคุมความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้เพื่อหยุดพักจากเรื่องราวที่น่าปวดหัวแล้วก็ทำให้คุณไม่มีความสุขกับชีวิตรักขึ้นมาส่วนคนโสดเนี่ย ก็จะมีความคิดมากหวั่นไหวกับคนที่เข้ามาอยู่นะครับเหมือนรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยเลือกที่จะถอยห่างออกจากเรื่องความรักไปก่อนนะ หน้าไพ่คุณวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะ คุณจะมีการไปเริ่มต้นหรือได้รับมอบหมายโอกาสหน้าที่การงานใหม่ๆซึ่งมันก็จะมอบสิ่งที่ดีและสร้างความมั่นคงทางการงานให้เกิดขึ้นกับคุณได้นะ และคนวันเสาร์บางท่านนะอาจจะได้รับการโปรโมทมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้นะครับส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะได้หลุดออกจากสภาวะการเงินที่ไม่ดีด้วยการขับไล่สิ่งที่เป็นต้นตอของปัญหาออกไปนะหรือไม่ก็เป็นการเดินหนีออกมาเองก็ได้นะครับหรือในทางแย่ๆร้ายๆไปเลยเนี่ยบางท่านอาจจะเสียโอกาสหรือแหล่งรายได้ที่เคยมีแล้วก็ต้องมาเครียดกังวลในปัญหาการเงินในช่วงนี้อยู่ก็ได้นะครับแล้วไพ่ความรักน่ะคุณจะเริ่มมีการให้ความสำคัญกับเรื่องความรักในการลุกมาทุ่มเททำสิ่งต่างๆด้วยความหวังว่ามันจะมอบความสุขกลับมาสู่ชีวิตรักและครอบครัวของคุณได้มากขึ้นนะครับส่วนคนโสดเนี่ยอาจจะพบรักกับคนที่ติดบ้านชอบอยู่แบบโสดๆนะก็เลยพัฒนาความรักกันได้ค่อนข้างลำบากไปสักหน่อยหนึ่งอะ โอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ